แฮะ เดี๋ยวกูเล่น แล้วมึงดู มาเร็ว
You know what I like about you, Jack? You know how to keep things off the books. Try to go up the balcony. Go down that hall. The safe will be in his room. You know what to do.
เฮียแม่ งทำให้กูนึกถึง Game โปรโตไทป์เลยนี่เป็นกราฟิก
เย้ท่าเดิน
เฮ้ย
Get inside
เฮ้ย
อะไรอ่ะ กด
วะเออ
V อ่ะ
กดคาเมล่า
อ๋อ เป็นมุมมอง
เออเฮ้ย เฮียมอได้
Hold E to open E ก็ open อะไรวะ ต่างกันไงอ่ะ
I don't know
อ๋อ เปิดช้าๆก็เปิดเลย
เย้ที่เฮียมันใส่ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮียขโมย
ไอ้ควาย
เฮียมีคนอยู่หนึ่งคน
โอ้โหดูดอกไลฟ์อีก Why man why
I better hide. Wait him out.
I bet
เอ้ยซ่อนดีกว่า
why โอ้เย เหมือนหล่อเสียงมันโคตรเข้มเฮีย
<laughs> ชุบ โอ้โหเฮียกดซ่อนปุ๊บแม่งเดินเลย คือ step step Dead by นั่นเนี่ย jump scare โผล่ไปมัน stun ละ
ล่า
กิจมันให้ทำอะไรอ่ะขโมยของเหรอ
ขโมยของเออ
ไอ้ที่มันให้มึงเอ่อฆ่าตัวตาย
ไป bedroom ขโมยของมาก่อนมาห้องนอนได้ไงต่อ
A painting of himself in his bedroom? Must be how he gets in the mood.
Get down to the ground!
อ้าวเฮียโดนจับ
You must be new here, 'cause you see, this here's the mayor's house.
เอา
<laughs> ไอ้ เหี้ย มาปล้นบ้านนะ
I bet the tour guide didn't spell that out for you.
นี่ไอ้สัส
But don't worry, I'll set you up in the best hotel in town.
เฮ้ย
Huh.
อ้าว
Welcome to Shady Woods, boy. Caught by a small-town cop?
งานเบสโอ
<laughs> Oh, I bet you're glad it's off the books. Sunrise Motel, room two.
เฮ้ย
If you can still sneak past one lazy guard, anyway.
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูการ์ดกัน เอาการ์ดไม่อยู่ในห้องนี้นี่
แบ็คมึงหนาใช่ไหม ไอ้สัส
หนาหนาก็หมด
มาย่องไวปะ
เออเออใช่ใช่
โอ้โหแม่งโคตรโล่งเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงหายใจไอ้เหี้ย
เชี่ยมันออกมาแล้วเข้าไปดิโอ้
<laughs> เหี้ยเจ้าเสียงอยู่ตัว โอ้โหไอ้เหี้ยใจยังจะลักขโมย ไอ้เหี้ย
อ๋อกระเป๋ากูอยู่นี่นี่หว่า
ไอ้เหี้ยไม่งับได้แม้กระทั่งสถานีตำรวจไอ้สัส
อ๋อมันได้ยินเสียงเดินเราต้องย่อ
โอ้โหมึงดีไปไหนวะไอ้เหี้ยมึงไม่สงสัยว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน ตำรวจบ้านไหนคุกกี้ระแวงอะไรวะ โอ้โห
ประเทศเขาไง
โอ้โห ห้องน้ำไม่อยู่หรู
เฮ้ยเชี่ยลืมเชี่ยเชี่ยเชี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้าเหี้ย
แปลกแปลกเด้อ แล้วหันหันเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนียนเนียนเนียน
คือโอ้โหเฮียเฮียส่งชื่อบอทจริง
เกือบจะ ไปจ้า ไปเลยจ้า บายเด้อไอ้เหี้ยไปละ
เฮียเสียงดังเราไม่ดัง
ทำไมมันดูง่ายอย่างวะไอ้เหี้ยคุกเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
Take the bus อ้าวแล้วกูจะออกไงเนี่ยออกประตูนี้เหรอ
ตัดรั้วปะปีน
โอ้โหมีกุญแจ
นี่มึงเกรียนเนี่ยวะไอ้สัตว์มึงกุญแจสถานี
อะไรแล้วต้องมาทางนี้เหรอ
ไม่ต้องไปที่
ใช่ปะวะ เออใช่ใช่
ไม่มีจุดเดียว เชื่อเหรอถ้าเป็นชีวิตจริงตำรวจแม่งคงเอะใจอะแล้วแม่งก็ยืนมาดูอะเอ้ยเฮียแม่งรอป้ายรถรอรถเมล์อยู่เว้ยเฮียแล้วกูยิงจับ
<laughs> เออ
เฮ้ย โอ้โหไอ้เฮีย
โจรโจรยุคแปดศูนย์ไง
ไอ้สัตว์ยุคแปดศูนย์ตำรวจมันขนาดนั้นเลยเหรอไอ้แบบไม่เอะใจว่าเอ้ยทำไมประตูมันเปิดอยู่วะ
<laughs>
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ไปที่อะไร
ไอ้เหี้ยคนถูกขังแม่งไปเดินเล่นอย่างเงี้ยเอาโลก
Game อะไรบ้าง
Game โป้ไอ้เหี้ยเย็ดตูด
อะไรวะ
ใช่
อยู่แล้ว
American Thief อ่าโทรศัพท์โทรมา
You're still on the job, but you're not gonna be able to just sneak in there again.
อะไรวะเนี่ย You still on the go บัวจ้อ
You're gonna have to go the slow way. The cops have got your car on the lot. Grab it and go to Bar sixty-six. Talk to Stacks.
เนี่ย
He'll set you up in this town.
คุยกับไอ้สแต็ก
นี่ตัดใจแล้วเอาคันใหม่ไหมเฮีย
<laughs> เออ
จัด
รวยอยู่แล้วไอ้เหี้ยไปขโมยคนอื่นได้แค่รถเย้ใส่แว่นด้วย
อื้อหือ
ใส่แว่นใส่แว่นเดี๋ยวตำรวจจับได้
ไหนบอกว่าถูกตำรวจคุมไว้ไอ้เฮียไม่เห็นมีการป้องกันเฮียจอกมาก
โอ้โห นี่ไงมัน มันป้องกันรถไว้อย่างเงี้ย แล้วไม่มีใครเฝ้าเนี่ยไอ้เหี้ย นี่กูก็มาเปิดเนี่ย นี่ <laughs> เหี้ยมาชีวิตมันดูง่ายจังวะ
นี่การป้องกันต่ำอยู่ว่าเมืองนี้ไอ้เฮียเมืองนี้การป้องกันไม่ต่ำมากถ้าไม่ใช่บ้านนายกมึงไม่มาไอ้เฮีย
<laughs> แล้วมันให้กูไปไหนเนี่ย
เฮียเซนโลไอ้สัส
เลี้ยวทางขวาโอเค เนี่ยบาร์ซิกซิก
มาหกเก้า
โอเค parking อะไรอ่ะ อ่ะหลอกรถไง
หอมนอนในรถได้ด้วย
ตัว E เออแล้วก็เปลี่ยนชุดในรถได้ เปิดไป
โอ้โห
โอ้โหเฮีย
You're Jack. I know by that look in your eye.
อ่ะเรา ชื่อแจ็คเหรอวะ
You got that face like you're looking for Stacks. Yeah, I know who sent you. So here's the deal. I need me a thief. A better one who doesn't sound like a hobo flipping over a trash can every time he goes around the back. Listen up, 'cause I got you a job already. Some shit for brains up in that there trailer park stole my bike. It's a chopper. Go steal it back for me. And don't get shot, 'cause I don't want no bullet holes on my chopper.
ไอ้สัตว์
ไอ้เฮียไม่ห่วงกูเลยสัส น่าจะตรง map ที่มัน mark ไหม เออจริงด้วยเนี่ย
แนว
trailer
สวิต ขับร้อยยี่สิบไปเลย
กำลังกำลังเร่งกำลังเร่งไอ้เฮียรถรถแม่งไม่ซิ่งเลยเฮีย
เฮียซิ่ง
แม่งไม่ซิ่งอ่ะ นี่เหรอ sleep
งั้นตื่นหกโมงไปเลยเฮีย
เจ็ดโมงไปหลับ
อื้อหือ
เอ้ยชีวิตโจรไอ้เฮีย
มามาไงอ่ะ
มาร์คโจบอก
อ๋อให้กดคลิกเมาส์เมาส์ขวาค้างไว้เว้ย ทีหน้ามันอะเออ
อ๋อเออนี่ไง
When till midnight sleep in car parking บอกให้เราตอนเที่ยงคืนเป๊ะ ให้กลับไปนอน มันบอกว่าให้ใส่ชุดปลอมตัวหรือว่าเรา mark ไว้เพื่อเอาชุดปลอมตัวเข้าไปวะ มึงแม่งเป็นโจรแบบมือฉมังมากเลยเหี้ย
นี่ปะอันนี้ปะ
เออชุดใครน่ะ
ไม่รู้ โอเคนี่นี่นะ โอ้ยเชี่ยชุดโจร
โอ้โหไอ้สัตว์
โอเคเนี่ยมันมีลูกศรบอกแล้ว
นี่จะเป็นโจรก็ต้องเปลี่ยนชุดด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
I guess I should steal something while I'm here.
เอาไอ้เหี้ย ไม่เอาของไอ้นั่นละ
ไอ้ เอาติดตัวด้วยไงไอ้เหี้ย
<laughs> เออ มาทั้งทีฮะ เฮียนตาบอดแล้ว
มันอาจจะมืดไงมองไม่เห็น
อุ้ยเครื่องเล่นแผ่นเสียงเครื่องเล่นแผ่นเสียง ที่อะไรเงิน
ไม่ให้ไปเช็คคอนเทนเนอร์เหรอ
เออ
อยู่ไหมตอนดึกวะเหี้ยอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอ เออมันตื่นมาตอนสองทุ่มเงี้ยแบบเออมันก็แบบมาเดินคนเดียวตอนดึกกลับมานอนตอนเช้าโอ้โหเหี้ยชีวิตแม่งโดดเดี่ยวชิบหาย
นั่งชิลนั่งชิล แล้วมันไม่ทำงานเหรอไอ้เหี้ยดูหรือมันเหี้ยเลย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยหรือว่าเป็นเป็นแบบคนเฝ้าวะ ทำงานคนเฝ้าเหรอ อุ้ย
อ้าว เหี้ยรถ
I won't be driving this off into the sunset. Better go tell Stacks his bike is a pile.
ไอ้เหี้ยการเศษเหล็กไอ้เหี้ย
Return to car เหี้ย อืม
อือหือ
ชึบ ต้องกลับไปบอกมันใช่ไหม
เปลี่ยนชุดกลับด้วย
อ๋อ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 
แล้วไหล มันมันก็มามันมีกด F parking อยู่ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
ไม่ parking แล้วมันจะเข้าโหมดไอ้นั่นน่ะ
น่าใส่เบรก อะไรเบรกมือ
ไอ้โหมดโหมดที่มันแบบแต่งตัวมันจะให้เลือกอะ
มันน่าน่าจะมีตรง
How you doing?
อ้าว
อะไรเราเราต้องกดอะไรอ่ะอ๋อเนี่ยกดอันนี้ไหม
อืม
Son of a bitch. Well, if I can't have my bike, I want me some justice.
อืม เหี้ยพี่เลนแน่เลย
Go steal me whatever. You get me from them the fair market value of my bike.
โอ้โห
Oh, and break something while you're there.
โอ้โห ร้านเฮียนี่ก็ทุจริตเหมือนกันรับของโจรทุกชนิดไม่เฮียอะไรก็ซื้อหมด
อ่ะเราจะต้องอ๋อ
แน่กัน
sell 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 sell
คือแบบมันจะสะสมของไว้ทำอะไรวะน่ะไม่ขายเลยอ่ะอุ้ยเฮียเอาไป
เชี่ย ค้อน นี่ซื้อค้อนมา
ว่า
โอเค ต่อไปให้ไปทางไหนอะ
สม
Steel Bike
ไม่กลับไปเอาอะไรชิ้นส่วนมอไซค์ มึงชอบคนไปเสิร์ชได้ปะ
น่าจะได้นะ
เรียนนึกพิเรน เลน
หุยไอ้เหี้ยดิ
เฮ้ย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 
เอ้าเหี้ยแม่งเรียกตำรวจ <laughs> เออ
เฮ้ยตายโอ้โหชิบหาย
ไอ้เหี้ยมันเชี่ยมันมันชนรถกูพังเลย
ไม่มีของไม่มีของ ไม่มีของล้าง
เชี่ย มันชนรถกูพังเลย
เฮียลงไปมอบตัวไหมเฮีย
เหี้ยกูหนี <laughs> กูหนีแล้วกูหนีไอ้สัตว์
โอ้โหเฮียไอ้สัส โหตำรวจเลิกตามแล้วเหรอ อะไรวะง่ายจัง
เชี่ยรถกูพังเลยไอ้สัตว์
เฮียมันก็ตอแหลไปแบบคอนที่ผมเอาไปซ่อมบ้านของ
เออกูกะจะแบบชนเรียกร้องค่าเสียหายสักหน่อยเหี้ย
เฮียแม่งโคตรไม่ยุติธรรมไม่จับแค่ฝั่งเราไอ้ สัส
แล้วแม่งชนกูพังอะ
ไอ้เฮียแล้วพังก็ทำไงสัส
นั่นดิ เหี้ยทำไงเนี่ย ขโมยรถคนอื่นนะ เหี้ยยังไม่มีอุปกรณ์อีก เสย
ที่ขายน่าจะลากรถไอ้เฮียเออนี่ไง
นี่ปะวะ เออน่าจะเนี้ย
มึงน่าจะต้องมึงน่าจะต้องโทรป่ะเฮียจะตายมีมือถือไหมเนี่ยไอ้เฮีย ไอ้สัส
หรือกูต้องไปที่นู่นเลยอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่เหรอต้องไปนู่นหรือเปล่าเอาคนลากรถผม แล้วต้องไปตรงรถลากอะไรเฮียถามไม่
เออ งั้นกูลองไปตรงรถลากก็ได้
เออกดบัสดิ บัส นี่บัสจะมา อ่า
<laughs> ลืมเปลี่ยนชุด <laughs> เปลี่ยนไม่ได้เนี่ย
เฮียไอ้สัสโจรขึ้นบ้านโอ้
ไอ้เหี้ยแม่งมาส่งโจรละ
ไม่สนตังเอาหมดเฮีย
ไหนวะ เราต้องวิ่งไปไหนไปตรงนี้ดีกว่าไหมน่าจะใกล้กว่า วิ่งเร็ววิ่งเร็ว อ่ะ เดี๋ยวทำไมคุณคุณ
ไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ย
แล้วมึงนั่งรถเมล์มาทำไมวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันมันอยู่แค่ตรงเนี้ยด้านหลังเนี่ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยไอ้สัตว์โชว์ วะโอ้ต้องโชว์ รถกู้โอ้ลากเจ็ดบาทเลยเหี้ย
เจ็ดดอลลาร์ไอ้เหี้ย
ไหนแล้วมันจะมาลากตอนไหนอะไม่เห็นลากเลย
อ้าวลากไปแล้วไอ้สัตว์ The Fat
อ้าว เฮ้ย
The Fat
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยลากมาเสร็จละ
อ้าว What the fuck
เหี้ยซ่อมไม่เด้อ
เหี้ย ไอ้สัสคนเมืองมันเป็นอ่าวมนุษย์ ที่มันยาวใส่ย่ามแบบแม่งมาแม่งก็แบบเป็นยายพิมมา
แบบระวังหูปุ๊บมันแบบเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ย แบบเล่นกับใครก็ได้อะไอ้เหี้ยอย่าเล่นกับไอ้เจ้าของไอ้ลากไอ้เหี้ย เหี้ยเลยโอ้โห
มีคอแล้วกูพังได้มึงดู อืมอ๋อมันต้องเล็งให้โดนด้วยเหรอ เชี่ยต้องเล็งให้โดนด้วย
ไอ้เหี้ยตอกลมอยู่ตั้งนานไอ้เหี้ย โอ้
ไปแล้ว
โอ้โหเป็นลังเลย จะวิ่งไม่ได้เออดีนะที่ซื้อค้อนมา
ได้ละทิ้ง เนี่ยของมึง